รันวงการแก้ว สกรีนลายแก้วเบเกอรี่ ติดคมชัดรอบใบด้วยเครื่องสกรีนรุ่นนี้ สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้มาชมการทำงานของเครื่องสกรีนรุ่นใหม่ล่าสุดระบบ ทู in วัน สีทองเครื่องนี้กันค่ะ เครื่องรุ่นนี้ใช้ระบบ servo มอเตอร์ให้ความเสถียรกว่าระบบลม ทำงานเร็ว แม่นยำ ตั้งค่าง่าย คุมการปาดด้วยมอเตอร์ ทำให้ลายสกรีนเนียนคมชัดสุดๆ พร้อมแล้วไปดูขั้นตอนการทำงานกันเลยค่ะ รอบนี้ลูกค้าต้องการสกรีนลายเส้นเบเกอรี่น่ารักน่ารักบนแก้วพลาสติก แถมขอสกรีนรอบใบเต็มๆ งานนี้เครื่อง ทู in วัน สีทองเอาอยู่ รองรับเส้นผ่านศูนย์กลางได้ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตรเลยค่ะ หลายคนอาจสงสัยว่าหมึกสกรีนจะติดทนนานไหม หมดห่วงเลยค่ะ เพราะหมึกของนิจินพัฒนามาอย่างดี ติดแน่นคมชัดครบทุก detail ดูการทำงานของทีมช่างนิจินตอน test เครื่องกันเลยค่ะ ทำงานลื่นไหล สกรีนได้ไวสุดๆ เจ็ดร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อย ชิ้นต่อชั่วโมง ไม่มีสะดุดแน่นอนค่ะ ไม่ว่าชิ้นงานจะทรงไหน ทีมงานนิจินพร้อมแก้ไขและปรับให้เครื่องทำงานได้กับสินค้าคุณแน่นอนค่ะ และนี่คือผลงานแก้วพลาสติกที่สกรีนเสร็จแล้ว ลายคมกริบสวยงาม ลูกค้าปลื้มมาก ท่านใดสนใจเครื่องสกรีนแต่ไม่มีความรู้ประสบการณ์มาก่อน ทักมาปรึกษาได้ที่ ไลน์ แอท NIJINPROPAD หรือโทร ศูนย์ แปด หก แปด สี่ สอง หก แปด ห้า เก้า ได้เลยค่ะ